สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท ARIP จำกัดมหาชน Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight ตลอดปีที่ผ่านมานะครับ รายการ Cyber City ของเรานั้นได้พาทุกคนไปชมรอบๆเมืองเทคโนโลยีแห่งวันข้างหน้ามาโดยตลอด แต่ว่าในปีนี้นะครับ เราจะนำคุณผู้ชมนั้นเข้าไปสำรวจเมืองแห่งอนาคตในมุมที่เปลี่ยนไป เพียงแค่คุณตามผมมานะครับ แล้วจะรู้ว่าเทคโนโลยีของวันข้างหน้านั้น มีอะไรรอคุณอยู่บ้าง ดังนั้นในช่วง Digital Life โดยผมจอห์นรัตนเวโรจน์นะครับ จะขอทำหน้าที่ในฐานะ Digital Leader ในการที่จะนำทุกข้อมูลข่าวสาร และความเคลื่อนไหวในวงการเทคโนโลยีและการสื่อสารทั่วโลกมารายงานให้คุณได้รู้ก่อนใคร แน่นอน ขอต้อนรับสู่ช่วง Mobile World Live Thailand และนั่งอยู่ข้างๆผมนะครับ คือดรอุมจูคิมนะครับ จากทาง ไอ ที ยู นะครับ ซึ่งเป็น Regional Director Asia Pacific มานั่งพูดคุยกับเรา ถ้าได้ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดนะครับ จะทราบถึงเรื่องราวของสถิติที่ทาง ไอ ที ยู นั้นได้ ส่งผลมาให้เราได้รับรู้ว่าการเจริญเติบโตทางด้าน ไอ ซี ที และโทรคมในประเทศไทยนั้นก้าวกระโดดมาก แต่หารู้ไหมว่าการก้าวกระโดดนั้น ยิ่งทำให้สิ่งที่เขาเรียกว่า Digital Divide นั้น หรือว่าการแบ่งแยกนะครับ ความเท่าเทียมของการใช้ การเข้าถึงนวัตกรรม ไอ ซี ที ต่างๆ นั้นยิ่งห่างเหินไปทุกที ผมจะมาถามวิธีการแก้ไขจากดรคิมในวันนี้นะครับผม ดรคิมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ So I was talking to our viewers here. Welcome to Mobile World Live Thailand. ผมกำลังจะพูดให้คุณผู้ชมนั้นได้ฟังเกี่ยวกับสถิติที่ได้มาจาก เอ็ม ไอ เอส ที่ดรคิมได้เคยรายงานให้กับเราได้ทราบกันก่อนที่จะมีงาน ไอ ที ยู Telecom World สองพันสิบสาม ที่ผ่านมาดรคิมได้พูดถึงหลายประเทศนะครับ โดยเฉพาะในแถบนี้ว่าในขณะที่เรากำลังพัฒนาในเรื่องการใช้ สามจี และ สี่จี และ Broadband ซึ่งแน่นอนมีปริมาณผู้ใช้เพิ่มอย่างมากมาย โดยเฉพาะในประเทศไทยของเรา แต่ในเวลาเดียวกันนั้นก็จะเกิดช่องว่างของผู้ใช้กว้างมากขึ้น เป็นตัวเลขที่น่าเป็นห่วงมากครับ กับสถิติที่ดรให้มา ช่วยเล่าให้เราฟังได้ไหมครับว่าวิธีที่จะทำให้ช่องว่างดังกล่าวนั้นลดน้อยลง
วิธีที่เราจะช่วยกันได้ตรงจุดนี้ โดยเฉพาะกับความร่วมมือกับทาง ไอ ที ยู เพื่อที่จะทำให้ระยะห่างของช่องว่างแคบลงมาก็คือการสร้างพันธมิตร หรือที่เรียกว่า Smart Partnership หรือ Innovative Partnership ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างส่วนที่เป็นสาธารณะหรือของรัฐ หรือว่าส่วนบุคคล และในส่วนของประชาชน โดยยึดอยู่บนจุดหมายที่จะให้ความร่วมมือกันไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้กับทุกคน หรือจะรวมไปถึงสภาพแวดล้อมของการใช้งาน ที่สะดวกต่อผู้รับบริการ ให้อยู่บนมาตรฐานเดียวกัน เพื่อให้อุตสาหกรรมโดยรวมมีขีดความสามารถทางด้านการสร้างสรรค์ เมื่อเราได้รวบรวมสิ่งเหล่านั้นแล้วจนครบองค์ประกอบ อุตสาหกรรมก็จะก้าวกระโดดไปในอีกระดับหนึ่ง ในการที่จะทำให้มีนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งก็มีราคาไม่แพงมาก แต่ก็มีการให้บริการที่มีประโยชน์ ไม่ใช่เฉพาะคนที่อยู่ในเมืองเท่านั้น แต่คนที่อยู่ห่างไกลออกไปก็จะสามารถเชื่อมโยงเครือข่าย และได้รับประโยชน์ได้เท่าๆกัน แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดไม่มีความต้องการ ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะให้แค่บริการเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจึงต้องให้ความรู้กับผู้ที่จะใช้บริการ รวมไปถึงการเข้าถึง ให้ความรู้ในทุกมิติของแต่ละบุคคล ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ประชาชนทั่วไป เยาวชน หรือผู้ที่สูงอายุ พวกเขาจะต้องได้รับการศึกษา เพื่อที่จะใช้เทคโนโลยีที่เท่าเทียมกัน
เวลามีจำกัดครับ สัปดาห์หน้านั้นเราจะคุยกับดรคิมกันต่อในเรื่องของบทบาทของ ไอ ที ยู กับการประมูล สามจี ในประเทศไทย เมื่อครั้งที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ เสาร์หน้าพบกัน
สนับสนุนโดย คอมทูเดย์ นิตยสารไอทีอันดับหนึ่งของไทย สนุกง่าย อ่านได้ทุกคน
สวัสดีค่ะ ขอ welcome ต้อนรับปีใหม่นะคะ กับช่วงใหม่ของรายการ Cyber City ค่ะ กับช่วงที่เราจะมารีวิวนวัตกรรมใหม่ๆกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ โทรทัศน์ รีโมท หุ่นยนต์ โอ้โห มากมายจริงๆค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าชิ้นไหนเจ๋งจริงเนี่ยเราไม่พลาดอย่างแน่นอน ขอแนะนำพี่ตั๊บสักหน่อยนึง เดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่า เอ๊ะพาใครมารีวิวของกัน
เออ
ขอบอกเลยนะคะว่าพี่ตั๊บเนี่ยเป็นถึง Technical Editor จากหนังสือ Com Today เลยนะคะเนี่ย
ครับ เป็นผู้แก้ไขใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมคะพี่ตั๊บ
editor เป็นบรรณาธิการนะถ้าเกิดบอกว่าเป็นแบบว่า
<laughs> ทำอะไรอยู่บ้างค่ะ
editor เนี่ยอาจจะงงๆนะครับก็คือเป็นบรรณาธิการเทคนิคนะครับของนิตยสาร
ค่ะ อ่า
Computer Today
นี่เป็นยังไงนะคะ
นี่
คนที่จะมารีวิวในวันนี้ขอบอกว่ามีเครดิตนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ไก่กาอะไรเล่นะอ่า
ใช่ เขียนคอลัมน์มาแล้ว test อุปกรณ์มาแล้วสารพัด่
ค่ะ นี
นะฮะ เพราะฉะนั้นเชื่อมือได้
ค่ะแล้ววันนี้ค่ะเมื่อกี้ที่พี่ตาบอกเราจะมารีวิวอะไรกันคะ
ครับ โน้ตบุ๊กฮะ ตัวที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้เลย
ว้าวโห
อันนี้ไม่ใช่หินลับมีด ไม่ใช่กระดานชนวน ไม่ใช่อะไรนะ คือมันใหญ่มากฮะ
<laughs> คือโน้ตบุ๊กใช่ค่ะ
นะครับ ตัวนี้เป็น Dell นะฮะ Inspiron เจ็ดพัน Series เป็นโน้ตบุ๊ก สิบห้า นิ้ว แล้วก็เป็นซีรีส์ท็อปสุดของทาง
อืม ค่ะ
Dell ซึ่งแน่นอนว่า หนึ่งคือดีไซน์อาจจะดูบอกว่าเอ๊ะมันไม่ได้
ว้าว ไม่ได้แปลกตาอะไรมากมายเลยอืม
มันไม่ได้แปลกตาอะไรมากแต่ว่าวัสดุคุณภาพอันนี้เป็นสิ่งที่
ค่ะ อืม
รุ่นท็อปๆของเขาก็จะเน้นย้ำนะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งตัว
ค่ะ โอ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของความแข็งแรงท้นทาน ในเรื่องของน้ำหนักที่ขนาดนี้แต่ก็หนักไม่มากนัก
ค่ะ อืม
ทำไมน้องแพรดูเหมือนว่าเอ๊ะนี่ขนาดไม่มากนักนะเนี่ย
เดี๋ยวพออยากจะลอง อืม คือถ้าเกิดว่าพูดถึงวัสดุอุปกรณ์อย่างที่พี่ตั๊บได้บอกไปนะคะ
นะครับ ครับ
ถ้าเทียบกับน้ำหนักก็คือยังอยู่ในขั้นที่ยังรับได้อยู่ยังแบกไหวอยู่
คือถ้า สิบห้านิ้วเนี่ย อ่า สิบห้านิ้วมันปกติมันจะหนักกว่านี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาคือหน้าจอ
ค่ะ
สิบห้า นิ้วที่มาพร้อมความละเอียดแบบ
อืม
Full High Definition
โอ้โห
นี่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูกันเลยดีไหมคะ
ครับ ได้เลยครับผม
อ่า
อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูกันเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ Windows แปด
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือบอก เอ๊ะ โน้ตบุ๊กใช้งานระบบปฏิบัติการ Windows แปด มันจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่า
อ่านั่นน่ะสิคะ
จะบอกว่ารุ่นนี้เป็นทัชสกรีนด้วยครับ
โอ้โหนี่สามารถทัชไปที่หน้าจอได้เลย
นี่เป็นทัชสกรีนด้วย ใช่แล้ว ก็ต้องบอกกันก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วต้องมีหน้าจอแบบนี้นะครับ
อืม อืม
คือถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้วหรือว่าต่ำกว่านั้น
ค่ะ
หน้าจอ Full High Def เนี่ยแทบจะไม่มีเลย จะมีตั้งแต่หน้าจอ
อืม
สิบห้า นิ้วขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
แล้วหน้าจอ สิบห้า นิ้วขึ้นไปก็มีโน้ตบุ๊กไม่มากหรอกฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่เป็นสภาพเครื่องแรงๆมากๆ
อ๋อ
เน้นแบบว่าประสิทธิภาพสูงหรือ
อืม
gaming ไปเลย ซึ่งเราก็จะได้เห็นเป็น
ค่ะ
สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งหนักและใหญ่กว่านี้แน่นอน
อ่า
คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับหลายๆคนที่บ่นมากเลยฮะว่าโน้ตบุ๊กฮะ
ค่ะ
ไม่มีเขาเรียกว่า numpad
อ่า
อ่า คือเคยใช้โน้ตบุ๊กแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะแป้นตัวเลขมันต้องพิมพ์ไอ้แถวข้างบนน่ะ
อ๋อ ใช่ มันลำบากมากเลยต้องแบบว่ากดปุ่มเปลี่ยนนู่นนี่นั่นก่อน แต่ว่าอันนี้มี
ครับอันนี้มี numpad มาให้เรียบร้อยเลยนะครับถูกใจนักบัญชีครับ
ค่ะ โอ้โห
ถูกใจคนที่ใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เคยใช้งานเดสก์ท็อปนะฮะ รวมถึงตัว touchpad
ค่ะ
touchpad จะสังเกตว่ามันใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงๆค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่กำลังบอกมีปัญหาว่าต้องมีเมาส์มาใช้งานร่วมกันด้วย
<laughs> อืม
ตัวนี้เนี่ยถ้าลองใช้งาน touchpad ของมันดูมันจะมีพื้นที่ในการกวาดวาดนิ้วค่อนข้างเยอะ
ค่ะ โอ
แล้วก็เป็น
้
multi-touch ด้วย ตัวนี้อย่างที่บอกครับว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับ จริงๆเขาจะมีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นก็คือเป็น
ค่ะ
Core ไอ ไฟว์ นะครับ เป็น Intel Core ไอ
อืม
ไฟว์ กับ Intel Core ไอ เซเว่น
ค่ะ
นะครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็น Gen โฟร์ ก็คือ Generation โฟร์
อืม
นะฮะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Intel เลยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงานครับ
โอ้
แรงจริง แล้วก็ยังสามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนาน โดยเฉลี่ยโดยประมาณเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สามถึงห้า ชั่วโมง
แล้วสำหรับเจ้าเครื่องนี้มีพอร์ตอะไรมาให้เราเชื่อมต่อกับอะไรได้บ้างคะพี่
อ่านั่นอาจจะเป็นประเด็นตัวหนึ่งนะครับที่หลายๆคนสงสัยว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันออกแบบมาให้บางลงนะครับทีนี้เนี่ยก็จะมีพอร์ตหลักๆที่เราใช้งานกันก็คือพอร์ต
ค่ะ อืม ค่ะ
ยู เอส บี สาม มจุดศูนย์นะครับ
อ่า
ซึ่งมีความเร็วในการเชื่อมต่อมากกว่า ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เนี่ย
ค่ะ
ถึง สิบ เท่านะฮะ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี เนี่ยมาให้ สี่ พอร์ต
ค่ะ
ส่วนการเชื่อมต่อจอนะครับ ก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกพอร์ต แลน มี card reader มาให้ มีช่องต่อหูฟังมาให้นะครับครบ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ขาดไปฮะ แน่นอนเลยก็คือตัว Drive Optical Disk Drive นะครับ
ค่ะ
พวกที่เป็น Drive ซี ดี ROM กับ ดี วี ดีอันนี้ไม่มีมาให้
เพราะว่ามันบางลงแล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดนะคะพี่ตั๊บคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นโน้ตบุ๊กระดับ consumer นะ
ค่ะ
ก็คือผู้ใช้ตามบ้านทั่วไป ไม่ได้เน้นในกลุ่มที่เป็นองค์กรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกันแล้วในท้องตลาดเนี่ย
อืม
ก็จะมีอยู่หลายยี่ห้อเหมือนกันที่มีสเปคใกล้เคียงกันนะครับ
ค่ะ
ระดับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น ประมาณนี้
เอาละค่ะและสำหรับวันนี้นะคะแพรวและพี่ตั๊บก็หมดเวลาในช่วงใหม่ของรายการกันแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเราจะนำเอาในเรื่องของ Windows แปดค่ะมาพูดคุยกันเพราะว่ามีกระแสแบบโอ้โหค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวใช่ไหมคะพี่ตั๊บ
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังพยายามทยอยอัปเกรดกันอยู่นะ ผู้ใช้ก็โอ้โหกำลังระดมอัปเกรดกันเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เป็นแฟนๆหรือว่าคอยติดตามเรื่องนี้อยู่แล้วก็ต้องคอยติดตามชมสัปดาห์หน้าค่ะ
วันนี้ค่ะเราจะมาแนะนำนะคะ
ครับ
เกี่ยวกับเทคโนโลยีของวิชาวิศวกรรมเมกาทรอนิกส์ของมหาวิทยาลัยศรีปทุมของเราค่ะ
มีอะไรมาแนะนำพี่หรือเปล่าน้องโบ
แน่อยากรู้ละสิอ่าซึ่งวิศวกรรมของเรานะคะ ก็ได้สร้างหุ่นยนต์ตัวหนึ่งขึ้นมาพี่ต้น
หุ่นยนต์ที่อืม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 
เออ
อีกสิ่งดีๆที่เข้าใจ เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมต้นปณทัศน์มังคลาชนักศึกษาชั้นปีที่สามคณะนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ
ค่ะ และดิฉันค่ะ นางสาวณัฐภาบัวพึ่งนะคะ นักศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
และวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่มาเจอเราสองคนในรายการ Cyber City
ค่ะ ไซเบอร์ซิตี้ใช่ไม่ต้องแปลกใจเลยพี่ต้น เพราะว่าเราเนี่ยค่ะก็ทำการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเนาะจากมหาลัยต่างๆ เพื่อที่จะแนะนำเทคโนโลยีเกี่ยวกับมหาลัยของเราให้เพื่อนๆได้รับรู้กัน
น้องบูมีโทรศัพท์มือถือหรือเปล่า
มีนะ
มีใช่ไหม
มีค่ะ
นั่นนะครับก็คือตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่มีการพัฒนาจากอดีตสู่ปัจจุบันเป็นอย่างมากครับ
อืมใช่โอ้ยไม่ได้มีแค่มือถือนะพี่ต้น เพราะว่าเรายังมีทั้งคอมพิวเตอร์อะไรอีกหลายแหล่ที่เราพัฒนากันมา
มีอะไรอีก
ใช่ไม่ว่าจะใช้ทางด้านการแพทย์การเกษตรการศึกษาได้หมดเลย
อืม โอ้ต้องขอบอกว่ามีการพัฒนาเป็นอย่างสูงมากเลยนะครับน้องโบครับ
ใช่มีการพัฒนาสูงมากค่ะอ่าพี่ต้นคะวันนี้ค่ะเราจะมาแนะนำนะคะ
ครับ
เกี่ยวกับเทคโนโลยีของวิชาวิศวกรรม MEGATRONICS ของมหาวิทยาลัยศรีปทุมของเราค่ะ
มีอะไรมาแนะนำพี่หรือเปล่าน้องโบ
แน่อยากรู้ละสิอ่าซึ่งวิศวกรรมของเรานะคะ ก็ได้สร้างหุ่นยนต์ตัวหนึ่งขึ้นมาพี่ต้น
หุ่นยนต์ที่อืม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 
เออ
ที่อยู่ในระบบปฏิบัติการชื่อน้องโม
อย่างนี้เลย ใช่แล้วพี่ต้นรู้อะไรไหมว่าหุ่นยนต์เราค่ะได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะในการประกวดหุ่นยนต์มาด้วย
อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าสิ่งประดิษฐ์นี้ทำมาเพื่อคนกลุ่มไหนและใครเป็นคนประดิษฐ์ขึ้นมานะครับตามต้นและโบไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
ก็เราในฐานะที่เป็นวิศวกรนะครับอ่าผมผมสอนวิศวะเพราะฉะนั้นก็บอกเขาว่ามันก็มีอยู่สองอย่างครับ
อ่า ครับ
ค่ะ
หนึ่งเมื่อคุณจะจบการศึกษาสิ่งที่ต้องทำก็คือเอาความรู้เนี่ยมาประมวล
อืมค่ะ
แล้วแสดง ให้โลกเห็นว่าคุณได้เรียนอะไรมาบ้าง
ค่ะ
นะครับอีกอันหนึ่งก็คือไอ้ความรู้ที่เรียนมาเนี่ยครับ
ครับ
เป็นประโยชน์กับสังคมและโลกภายนอกอย่างไร
อืม
ที่มาเริ่มแรกครับก็คือด้วยทางผมเนี่ยมี คุณยายนะฮะป่วย เป็นพวกโรคอัมพฤกษ์อัมพาต
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ผม
แล้วด้วยตัวผมเนี่ยคือเรียนทางด้านสาขาวิศวกรรมอยู่แล้วก็คือ
ครับ
จึง อยากที่จะเอาความรู้ความสามารถที่ร่ำเรียนมาเนี่ย
ครับ
ไปทำให้มันเกิดผลประโยชน์
น
อ
นะ
ะ
ืม
แล้วทีนี้ต่อมาก็คือท่านอาจารย์เนี่ยก็เลยพาพวกผมไปที่โรงพยาบาลไปที่แผนกเลยแผนก วิทยาศาสตร์ฟื้นฟู
อืม
นะครับก็ทางพวกผมเนี่ยก็เลยได้ไปสอบถามเกี่ยวกับความต้องการ
ค่ะ
นะครับคือต้องการเครื่องที่ จะช่วยเพิ่มความสะดวกให้กับนักกายภาพบำบัด
อ๋อ
ในการช่วยทำกายภาพบำบัดเนี่ยอย่างไรบ้าง
ครับ
ค่ะ
นะครับก็เลยไปสะดุดตาเข้ากับไอ้เครื่องตัวนี้ขึ้น
อืม
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็เริ่มสอบถามข้อมูลในเชิงลึกมากขึ้นก็คือในโรงพยาบาลปัจจุบันนี้มีผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดข้อเข่าเนี่ย
ครับ
มากขึ้นแล้วทางพี่ที่เป็นนักกายภาพบำบัดเนี่ยก็เริ่มบ่นเริ่มบ่นก็คือเนี่ยโอ้ยผู้ป่วยเยอะมากเลยผมดูแลไม่ทั่วถึงเลย
อ่
ค่ะ
แล้วมันจะส่งผลให้เกิดสภาวะ
า
แทรกซ้อนกับผู้ป่วยด้วยก็คือหลังจากการผ่าตัดเนี่ยแล้วไม่ได้รับการทำกายภาพบำบัด
ครับ
อืมก็จะตึง
โดยเป็นประจำเนี่ยมันก็จะเกิดการแบบข้อติดบ้าง อะไรบ้างอย่างเงี้ย
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ oversize นะตัวใหญ่ๆน้ำหนักผู้ชายที่แบบเกิน
อ๋อค่ะ
แปดสิบ เก้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยนะครับ
อืม
อืม
เข่าเนี่ย
ใช่
ไปก่อนเพื่อน
ค่ะ
อะไรผ่าเยอะที่สุดครับ
อ๋อ
เปลี่ยนพวกข้อเข่าเทียมอะไรพวกนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
เยอะที่สุดแล้วในบรรดาในบรรดาที่มันจะเสียก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
มากกว่าสะโพกมากกว่าหลังมากกว่าไหล่มากกว่าทุกอย่างเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เข่ามีนิดมากที่สุดมีความต้องการมากที่สุดเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาเลือกอันนี้ขึ้นมาทำเครื่องนี้ถูกออกแบบมาสำหรับช่วยเรื่องความยืดหยุ่นของ หัวเข่า
ก็โดยหลักการทำงาน ของเครื่องตัวนี้ เป็นเหมือนกับการยืดเส้นนะครับคือไม่ให้
ค่ะ
อืม
เข่ามันติดก็คือมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา
อืม ค่ะ
ขั้นตอนแรกในการใช้งานเครื่องนี้ก็คือเราจะต้องตั้งค่าก่อนตั้งค่าของ
ค่ะ
อาองศาการความงอของหัวเข่านะครับว่า
แต่ละคนนี่องศาของหัวเขานี่จะไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
อ่าเป็นเป็นเคสเคสไปก็คือ
ค่ะ
อ๋อ
เราก็ต้อง set up ก่อนว่าจะให้คนไข้เนี่ยยืดหรืองอเข่าเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
อย่างเช่นสมมติผมตั้งค่าไว้ที่ประมาณห้าสิบองศานะครับเนี่ยเสร็จแล้วตัวเครื่องเนี่ยก็จะ
อ๋อ
มูฟไปที่ตำแหน่งที่เรา set up ไว้นะครับถามผู้ป่วยว่าโอเคตอนนี้ตึงหรือยัง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตึงแล้วก็พอถ้ายังไม่ตึงก็สามารถเพิ่มขึ้นไปอีก
ขึ้นมาอีก
เพิ่มขึ้นอีกเพิ่มขึ้นอีกงอเรียบร้อยนะครับก็ต่อไปก็จะเป็นการตั้งเวลาว่า จะทำงานกี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ก็ตั้งเวลาไปโอเคพอตั้งเวลาเสร็จแล้วตัวเครื่องก็จะทำการเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับตัวเครื่องนี้ก็จะทำหน้าที่ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดลองมองกลับไปว่า
ครับ
เป็นนักกายภาพบำบัดนะครับ ต้องมา
คอยยกคอย
อืม
ยกขา
ประคองแต่ถ้าได้เครื่องนี้ไปนี่สะดวกเลย
ขา หนักๆ
ใช่
อ่า
แล้วก็ มูฟช้าๆแบบนี้นะครับ
ครับผม
ค่ะ
ช้าแบบนี้ครับ
แล้วเจ้าเครื่องดีๆอย่างเงี้ยค่ะเคยได้รับรางวัลอะไรมาบ้างไหมคะ
ก็ล่าสุดก็คือส่งเข้าประกวดนะฮะเป็น
อืม
รายการของ เอ็ม เทค
ค่ะ
นะครับหัวข้อหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติเพื่อสังคม
อ่
ค่ะ
นะครับ
า
อ่า
ก็ได้รางวัลชนะเลิศ
โอ้โ
โอ้รางวัล
มา
หเยี่ยมยอดไปเลยนะครับ
ชนะเลิศกันเลยทีเดียว
และเราเชื่อว่านะครับเจ้าเทคโนโลยีตัวนี้นะครับก็จะนำไปพัฒนาในอนาคตต่อไปนะครับแล้วก็จะนำมาแก้ไขปัญหาได้อย่างจริงจังครับ
ใช่ค่ะสิ่งดีๆเหล่านี้นะคะถือว่าน่าสนับสนุนค่ะพี่ต้น
ใช่แล้วละครับน้องโบ
อ๋อแต่ว่าวันนี้เสียดายเนอะเพราะว่าเวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะ
ไม่ต้องเสียใจครับน้องโบครับเพราะว่าในสัปดาห์หน้านะครับเรายังมีสิ่งที่น่าสนใจมาฝากกันอยู่แต่จะเป็นอะไรนั้นนะครับเรามาติดตามกันในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป
การที่เราจะก้าวไปข้างหน้าเพื่อเข้าสู่เมืองแห่งนวัตกรรมได้ไกลขึ้นนั้น เราจะต้องก้าวออกไปนอกกรอบอย่างที่เคยเป็นมา เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าชีวิตในเมืองแห่งอนาคตนั้นจะมีอะไรที่สร้างสรรค์และน่าสนใจกว่าที่เรารู้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราได้เห็นมุมมองการใช้เทคโนโลยีจากผู้คนบนโลกใบนี้นั้น จะทำให้เรานั้นได้เข้าถึงเทคโนโลยีมากขึ้นยังไง เหล่า Digital Generation จะพาคุณไปดูไลฟ์สไตล์ของพลเมืองแห่ง Cyber City ว่าเขาจะมีไลฟ์สไตล์เป็นยังไงกันบ้าง สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight
From the moment I met you, I just knew you'd be mine.
You touched my hand and I knew that this was gonna be our time.
การเดินทางของเราเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นสวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในช่วงนี้สบายๆ กับการพักผ่อนแบบนี้ วันนี้พราวเลยขอพาทุกคนนะคะ มาเปลี่ยนบรรยากาศ อากาศหนาวๆ ที่หลายๆคนบอกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของเมืองไทย ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ คงไม่มีใครที่ไม่เคยมาที่นี่นะคะ แต่ถามว่าที่นี่มีความพิเศษยังไง ก็คงไม่ได้พิเศษไปมากกว่าที่ไหน เพราะทุกที่ในประเทศไทยล้วนแล้วแต่มีความพิเศษอยู่ในตัวเองอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะความสวยงาม ความเป็นธรรมชาติ ความอุดมสมบูรณ์ เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนพยายามที่จะแสวงหา และเพื่อรักษาผืนแผ่นดินป่าของเราเอาไว้ค่ะ
From the moment I met you, I just knew you'd be mine.
แต่ภาวะเดี๋ยวนี้นะคะ เทคโนโลยีก็จะอยู่คู่กับธรรมชาติไปด้วยกันอย่างแน่นอนค่ะ ความสวยงามจากสถานที่ต่างๆ กับการที่เรากำลังพยายามจะบอกใครสักคน ว่าธรรมชาติสวยงามขนาดไหน เราก็ยังต้องพึ่งพาเทคโนโลยี เพื่อช่วยให้เราได้แชร์ความรู้สึก บอกต่อไปให้กับใครหลายๆคนได้รับรู้กันค่ะ ดูอย่างที่สถานที่ที่พามาพักผ่อนในวันนี้สิคะ The Blue Sky Resort รีสอร์ทเล็กๆ จากสถาปัตยกรรมหมู่บ้านชนบทปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ของอังกฤษ ก็มีชีวิตขึ้นอีกครั้งที่เขาค้อแห่งนี้ล่ะค่ะ และสิ่งที่ไม่เหมือนใครที่นี่นะคะ นั่นก็คือเราจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวๆของหุบเขาที่โอบล้อมอยู่ที่เขาค้อแห่งนี้ตลอดปีเลยค่ะ
Ooh, oh, yeah. Yeah, yeah.
เทศกาลดนตรีเพลงรักที่มาบรรเลงเพลงหวานช่วงอากาศหนาวปลายปีแบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกครั้งค่ะที่บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ร่วมสร้างประสบการณ์ท่ามกลางความสุขโรแมนติกในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดี แต่ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาพร้อมใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉัน
คุณผู้ชมคะและช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะเราก็ได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆค่ะจากงานคอนเสิร์ต Overcoat Music Festival สองพันสิบสาม ป้ายแดงครั้งที่สี่นะคะ มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ ที่เขาค้อแห่งนี้นั่นเอง เมื่อเช้านะคะเราก็ได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆจากเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์มาฝากแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราไปชมภาพบรรยากาศสนุกๆที่งานคอนเสิร์ตกันบ้างดีกว่า นี่ตอนนี้สิงโตนำโชคกำลังเล่นอยู่เลยค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่า
อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ถึงหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝน
บนฟ้าคงรู้ดี อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ว่าหัวใจฉันอยู่ที่เธอ
แล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพาไปอยู่ที่เขาค้อกันต่อนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมว่าพาจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อค่ะ แต่ตอนนี้ขอไปสนุกกับคอนเสิร์ตกันแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย
ขอเสียงดังฟังหน่อยเร็ว เคยบอกมาตลอดมารักเป็นเพียงเรื่องของหัวใจและมีอำนาจใดเดินให้ใจเธอโปรดฟังแค่ให้เธอรู้ให้เธอเห็นใจฉันอยากเป็นของของเธอ วันนั้นจะสักลา That is what you are. But you're my golden star. You can make my wish come true. If you let me treasure you.
และทั้งหมดนี้ก็คืออีกก้าวหนึ่งของ Cyber City ที่จะก้าวนำทุกคนให้อยู่ล้ำทุกเรื่องราวแห่งอนาคต และกลับมาพบกับผมและเหล่า Digital Generation ได้ทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไป แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ